อยู่บาู่เขาเรื่องกินน้ําเยี่ยวเป็นยาก,กินขี้เป็นยาพ่อกินมาแล้วลูกไม่ต้องสอนพ่อเราพ่อกินมาแล้วฉันยาดองด้วยน้ํามูดเน่าตามระวิน,นัยเวลาเจ็บก็ได้ป่วยก็กินขี้ตัวเองเวลาขี้นี่เราไม่ต้องไปเอาตัวที่ออกมาเอาตรงกลางของมันเวลาเยี่ยวนี่ก็อย่าเอาเยี่ยวที่ต้นมันให้เยี่ยวนี่ออกไปก่อนแล้วเอาตรงก่อนที่เอาตรงที่จะกึงกลางของมันตรงที่จะสุด ขอให้ช่องพ่อยอดตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวเข้าใจด้วยความเคารพนะลูกนะความเคารพในผู้เป็นพ่อคือพระเจ้าเนี่ยพระวินัยนี่คือพ่อสอนพระนะลูกนะถ้าเราเป็นลูกที่ดีเราไม่ใช่ลูกเลวเราไม่ใช่ลูกอับป,ปีนี้เราจะต้องเคารพนะยกเว้นลูกทรพีลูกอับป,ปีพ่อพูดอะไรก็ไม่ฟังอะไรก็ห้ามอะไรก็ห้ามมันจะเหมือน สุพัททะที่บวชตอนแก่ที่เป็นสิทธิ์ของพระมหากป,ปัตน์เจ้าที่จับจ้วงพระพุทธเจ้านะั้นลูกนะมันเป็นกรมหนักนะลูกนะอย่าพูดอย่างนี้ลูกนะให้เคารพผู้ทรงธรรมทรงวินยัยลูกต้องศึกษาด้วยเมื่อคณะสงฆ์แตกแยกกันให้เข้าข้าง,างผู้ทรงธรรมทรงวินัยนะอานน์ลูกเข้าข้างใครลนะ่ะลูกพ่อย่อตรงใจพ้นนุนใบเขียวเข้าข้างใครลนะ่ะลูกถึงท่าน จะแสดงเรื่องทมเล่นไว้ในที่ผาดโผนสละเป็นสละตายเพื่อปกป้องเขาไว้ศาสนาแต่ทราบไหมว่าท่านไม่ได้ทำเพื่อท่านนะท่านทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้ชาวพุทธเห็นว่านี่คือความเคารพในศาสดาตัวเองในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระเจ้าพอจะถามพอย่อตรงใจพอนุ่มใบเขียวว่าลูกเคารพไหมหล่ะ ลูกเคารพพระเจ้าไหมล่ะถ้าลูกเคารพพระเจ้าเนี่ยลูกจะต้องเหมาะปั๊บแล้วไม่ต้องมาคิดอย่างนี้ลูกกราบสาธุกับผู้ที่ทรงทำทรงวินัยซะลูกทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นพระเราเนี่ยไม่ต้องทะเลาะก,กันลูกท่านพูดไว้ดีแล้วจะมีผูป้ปกป้องศาสนาบ้างจะได้รวมกลุ่มกันสามัคคีตรงเกลียวเปน็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่แตกแยก,กสามัคคี เรื่องเจตุปัจจัยนั้นก็มีพระวินัยทรงอนุญาตให้รับแบบนี้แบบนี้ดังที่พ่อพูดในฟังอย่างนั้นที่ลูกบอกว่าพระวินพระวินัยไม่มีเนี่ยที่จะบอกว่าเนี่ยพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังลงตานี่ลงตามาก็เห็นพระพุทธรูปอยู่อย่างนี้นะลูกนะลงตาไม่ได้ไปเช่าบูชามาจากไหนมันอยู่อย่างนี้ หลวงตาก็ได้กดได้บาดมาพระภากนี้ก็อยู่อย่างนี้ไปวัดไหนก็อยู่อย่างนี้องค์นั้นลูกขอโอกาสหลวงปู่ก็เลยอนุญาตเขาอยากจ้างพระพุทธรูปถวายก็อนุญาตนั่นแหละจะให้หลวงปู่ไปพิจารณาพระพุทธรูปนี่ไม่ใช่วิสัยนะลูกพระพุทธเจ้านี่เลิศประเสริฐไม่ใช่เป็นของซื้อขายนะลูก เด็เขาใจอย่างนั้นหลวงปู่เจงสลดหดูหูเมื่อเห็นเขาขายพระพุทธรูปอยู่ในร้านสันคภัณฑ์ต่างๆเป็นความรู้สึกกระเทือนใจนะ่ด้วยความเคารพนี่ขอให้พ่อย่อตรงใจพ่อหนุ่มใบเขียวจ้องนี้เขาใจด้วยที่หลวงปู่พูดพูดเพืพ่อส่งรวมนะลูกนะไม่ได้พูดเพืพ่อลวงปู่นะลูกนะฟังให้มันชาตดิด้วยลูกนะถ้าพระทุกรูปอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเสมอกันนะลูกนะไม่ทะเลาะกัน อีกพระรูปหนึ่งพูดขึ้นเอาทำเอาวินัยมาบัดปั๊บก็หยุดเลยอย่าคานทําได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าคานกันที่ลูกรวมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาตอนนี้ด้วยเหตุได้ผลอย่างนี้อย่างนี้จาเป็นด้วยเหตุได้ผลอย่างนี้อย่างนี้งงน,นะแต่ผมเคารพนะแต่ผมทําได้แค่นี้ผมสาธุด้วยยอมรับยอมรับคําตําหนิติีเตียนของผู้ทรงธรรมทรงวินัย นั่นเลยคือพระแทค้คืออุบาสุสิกาแท้ลูกนะก็ดีลูกถามมาเลยพอจะตอบให้พระวินัยมีนะลูกน,ะนั่นแหละดีเป็นตำรามาศึกษาให้มันจบตรงนั้นพอศึกษาดีแล้วรือลูกกล้าเหลือที่จะเผาทิ้งอ่ะกล้าทําลายทิ้งเหลือลูกไม่มีใครกล้าหรอกลูกกมหนัดนะม่เต่พระพุทธรูปนี่ที่ลุงปู่เห็นหกักที่เขาไปทิ้งตามโคนไม้ตามอะไรนี่ ลุงปู่ก็บอกลูกขณะที่อยู่กลางทางนี่จอดรถลูกนั่นเห็นพระพุทธรูปคอหกักหาคอท่านหาอะไรท่านแล้วเอาขึ้นรถเอามาต่อแล้วประดิษฐานไว้อย่างดีตีความเคารพถึงหากไม่เป็นสมมติเป็นอิฐหินปูนทรายลุงปู่ไม่ได้กราบปหินปูนทรายนี่ลุงปู่กรายพระพพระเจ้าะธรรมพระสงค์นี่แต่นี้เป็นสมมุติออกมาอย่างนี้แเองประเทศไทยหรือในพุทธศาสนาระยะหลังๆมา ก็จําเป็นต้องกราบต้องไหว้ที่จาเป็นที่สุดต้องเคารพนะลูกนะหรือมุกก็ไปเล่นหรือก,ก็ไปวัดพระแก้วนี่ไปกราบพระแก้วมรกตที่มีเ็นตำนานสร้างว่าเทวดาเป็นผู้ที่เอาแก้วผึกนี้มาจากภูเขาหิมาลัลตำนาตำราหนึ่งะไอ้ตำรานหนึ่งนะอนนงนะเอามามอบให้กับพระนากเสษนเถระที่ต้องการสร้างพระพุทธรูปครั้งแรกที่เกิดขึ้น จริงเกีแจเก๋ไงอย่าเชื่อหรืออ้างตำราแต่ก็ต้องอาศัยตำรานะลูกนะอย่ามีทิฏฐิมานะลูกนะ้องอุ้งตามไม่มีทิฏฐิมานะก็ไข่ลูกนะเห็นทีตุดันนี่เลยจะบอกว่าทิฏฐิมานะพ่าคนนั้นคนนี้โอ้ยไม่ได้มีลูกกิริยาของธรรมไม่ใช่กิริยาของพวกปีติพวกผีลูกนะกิริยาของธรรมเพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนานะลูก พ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวลูกถือศาสนาอะไรลูกถือศาสนาพุทธไหมถ้าลูกถือศาสนาพุทธลูกก็ต้องรู้จักหลักพระวินัยของพระและก็ต้องเคารพหลักพระวินัยด้วยถือว่าเป็นอวัยวะทุกส่วนของพระพุทธเจ้าที่เป็นของหยาบพระกายหยาบเม้นถูกเผาตุกทำลายไปตามการเวลา แต่พระกายยางหนึ่งยังก็คือพระวินัยและพระธรรมคำสอนของพระุทธเจ้าวรวมตัวเป็นรูปเป็นร่างเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ทุกวี่ทุกวันนะลูกถ้าลูกคนในตำราจะจาราบทาตันทีว่าเมื่อก่อนสิ้นพุทธกาลห้าพันปีเหลือเจ็ดวันพระสารีริกธาตุที่อยู่ทุกจุดในโลกมนุษย์ ในเทวโลกหรือดูในโลกของบาดาลพร้อมทําสิ่งของที่เป็นของชาวพุทธก็จะไหลรวมตัวกันก่อสร้างร่างเป็นพระพุทธลูกเอยเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเทศปูสัตว์โลกอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนสัตว์โลกมรนลุมรรคผลพระนิพพานก่อนที่ศาสนาจะสิ้นเพียงเจ็ดวันศึกษาไปลูก อย่าชื่อดรอั้างตำราเตกก็ต้องอาศัยตำรานะขอให้ช่องพ่อย,ยอดใจหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วยลุงบุ๊คิดจะอยู่ที่ป่าที่เขาอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายไม่คิดจะออกมาอย่างนี้หรอกเจ็บเคยได้ป่วยก็กินเยี่ยวกินอุจจาระของตัวเองตลอดอยู่อย่างนั้นเป็นสิบปีแล้วลูกพ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วย อยู่ป่าอยู่เขาอยู่รูปเดียวสิบปีแล้วลูกกินขี้กินเยี่ยวของตัวเองอยู่ชายเดยนพม่ามาแล้วลูกเวลาจ็บเคยได้ป่วยเป็นมาเลาเรียนี่กนเยี่ยวนี่แหละขี้นี่แหละหายก็หายไม่หายก็คือจบอย่าพิกัรเอาขี้ฟังให้ดีนะลูกนะช่องพยยอดตรงใจพพุทธเจ้าบัญญัติหลวงปู่ธรรมมาทางนั้น ขี้นี่ยก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งพอตากแดดให้มันแห้งปับ๊บก็เอาไปย่างไฟนั่นจะปั้นขี้เป็นกลมๆหรืออะไรก็แล้วแต่เอาไปตากแดดให้มันแห้งอย่าเอาขี้มันเหลวนะแต่ขี้เหลวนี่มาปั้นไม่ได้นะเอาขี้มันแข็งๆหน่อยปั้นเป็นกลมๆเอกไปหาไอ้วัดไม่ต้องหวัวเรานหลอกลูกแล้วลลอพอทํามาลูก อย่าพิกัรพระพุทธเจ้าตัดยังไงก็อเอาอย่างนั้นคือเราพูดนี่พ่อช่องยอดตรงใจนี่นมใบเขียวเนี่ยเอาเขียนมาเนี่ยแต่พ่อไม่อยากให้เขียนตัวนี้คือว่าถ้าพระพุทธเจ้าเกิดในสมัยนี้พระวินัยจะเปลี่ยนไปไหมอย่าเขียนอีกนะลูกนะมันเป็นการประมาทนะลูกนะห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอนนะลูกนะ ลูกเข้าใจไหมเราลูกพระเจ้าเราจะไม่คิดอย่างนี้ลูกเปลี่ยนความคิดใหม่ซะลูกลี่ยนแล้วก็ถามมาลูกพ่อตอบให้ถ้าจริงไหนพ่อที่จะตอบได้อ่ะเอาพูดถึงเรื่องขี้ยังไม่จบนะเอาขี้กลมๆแล้วก็เอาถังกะสีนะสังกะสีมาเอาตากแดดบืงนจนแห้งแล้วก็เอาไปย่างไปก็ไฟขึ้นเป็นฐานแล้วก็เอาย่างพอขี้ถูกย่างไปมันจะหอมนะ ดมดูหอมอยหอมนะสามารถที่จะตั้นเป็นลูกกรอนได้แล้วก็กินได้อย่างสบายเลยเวลาที่งูกัดเป็นไข้อะไรต่างๆเอาลูกทำนะทุกคนนี่ทำเลยนะแต่อย่าเอาขี้คนเด่นทำนะลูกให้ <c oughs> เอาขี้ตัวเองทำผู้เจ้าบันจัดแล้วก็เอาตามนั้น จะโอ๊ยเอาขี้แม่แก้วทำว่าไม่ได้นะเอาขี้บากหิวนี่ยิ่งขี้เยอะมันกินเยอะเลยมันจะไปทำขี้ไกลขี้มันนะเป็นยาพิเศษลูกเนี่ยก็ถ้าทำเป็นก้อนสมบูรณ์แ้วก็เอาผ้าขาวหอ่อนี่เก่งนะลูกนะเอาผ้าขาวหอ่อพกไปไหนมาไหนถ้าเกิดท้องเสียปับ๊บเอาแก้วน้ำปั๊บเลยใส่แก้วน้ำน้ำใส่แก้วปับ๊บเอาจุ่มเหมือนกับชงชาเลยลูกกิงก็ไปปั๊บเลย ถูกโดนยาสั่งถูกของใส่อะไรก็ตามนะลูกนะเออแล้วเอ,อ๊ะคงจะโดนของก็แล้วนี่นิ่นนะลูกเตรียมไปก่อนเลยไม่ใช่ว่ามันโดนของแล้วเขาเตรียมนะลูกนะนี่ขี้ไก่ข,ข,ขี้มันนะตัวน,นี้เริ่มเตรียมนะเออพอขี้ไปในนี่พูดอามกอปเจิตนานี่พุทธเจ้าบญานจะยังไงเราเอาอย่างนั้นขอให้ช่องพ่อยอดชายพ่อหนุ่มไปเกี่ยวเราชาดด้วยพ่อทํามาก่อนทางนั้นลูกไม่ต้องมาสอนพ่อหรอกลูก พ่อคิดที่อยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวจนตายไม่คิดที่จะออกมาอย่างนี้นะลูกนะเพราะเห็นพระไม่ได้อยู่ในทมในเวไันช่องพ่อยอดใจไอ้ช่องพ่อยอดใจพ่อหนุ่มไปเกี่ยวรับทราบนะลุงปู่เห็นได้ไปคารวะาลุงปู่ถือถีนสองร้อยยี่สิบข้อให้ไปคารวะานะเออเห็นพระไม่ได้อยู่ในทมในเวไหยลุงปู่รับไม่ได้ฆ้าได้ยังไงอ่ะใช่ไหมล่ะเออเราเคารพบพระเจ้าแล้วนี่มันไม่ฆ่านะลูกแกมันเหมือนเราเคารพบพ่อแม่นี่แหละพ่อแม่บอกว่าลูกไม่ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปกินรัามอสุรานะลุงปู่ก็ไม่กิน ลูกเอ้ยอย่าไปนั่นนะพ่อแม่ไม่ชอบอย่างนี้อย่าไปหาเรื่องหาเราคนเืจะเป็นพวกนักเลงหัวไม้นะพวกกันตรพานพ่อแม่ไม่ชอบลูกเอ้ครับเห็นไหมล่ะเราไม่เคยเจอว่าทาให้พ่อแม่เดือดร้อนถ้าลูกขัดขืนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ลูกเป็นคนดีไหมวันที่พ่อหลวงปู่นั่นถูกหาเรื่องหลวงปู่คิดจะฆ่าล้างโคตรครอบครัวนั้นเห็นไหมพอเข้าใจไหมลูกนะ เพราะนั้นปีนั้นเอาปีทลายเร่ลืมแล้วเรากำลังเป็นหนุม่มกำลังวัยรุ่นไปทำงานจิ้งเก็บคนก็หาเรื่องพ่อเราเพราะเราก็อ่านหนังสือก็ไม่ก็ออกหรอเขียนแต่ตัวนะึเ,เขียนแต่ว่าเซ็นชื่อตัวเองได้แค่นั้นแหละพอจะมีนิยมนะนั่นนะแล้วก็ที่นาเนีก็เยอะที่เป็นร้อยร่เขาก็เลยว่าที่นาตอนนั้นเขาจะเอาเป็นที่อะไรล่ะเอาเป็นที่ทำเลี้ยงสัตว์เพราะสมัยก่อนนี่มันไม่ได้มีนั่นเพิ่งจะมีะโฉนดมาใหม่ๆตอนนั้นมีอไอ้สอคอ หรืออะไรนี่แหละสค1หรืออะไรนี่แหละก็เสียค่าย่าค่าอะไรนี่แหละก็ตามนั้นแหละสมัไมก่อนเพราะยังไม่มีโฉนดเขาก็เลยหาเลื่อนนั่นหลวงปูุ่งเจปังนะพ่อยอดใจพ่อนุ่มใบเขียวความเคารพในผู้เป็นพ่อพอทราบข่าวว่าพ่อถูกจับเข้าคุกท่านั้นแหละโอ๊ยจะบอกว่าพ่อเจ็บยังไงลูกเจ็บอย่างนั้นพ่อไม่พ่อเป็นคนบุญพ่อไม่เคยผิดอะไรกับใครพ่อเป็นคนดี ช่วยบ้านเมืองตลอดถูกกาเรเลือกอย่างนั้นปั๊บเอาที่เราเนี่ยกูจะฆ่าล้างโคตรมึงเห็นไหมล่ะนี่ความเคารพในผู้เป็นพอ่อตำรวจคนไหนมันจับพ่อกูกูจะฆ่าล้างโคตรมึงตงหวดพวกตำรวจนี่วะนั่นนี่เราจรึงไม่พอใจกับพวกตำรวจตั้งแต่เป็นหนุ่มนั่นแหละก็เลยเตรียมตัวที่จะเข้าไปอยู่กับพวกคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นนี่พูดให้พ่อยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวทราบอให้ลูกเข้าใจด้วยนี่ความเคารพไหมพูดเรื่ความเคารพเคารพผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ตายแทนได้แต่แทนได้ลูกเข้าใจไหมยอย่าเชื่อเรือ่องตำลาถ้าลูกนี่ถ้าพอยอดตรงใจพุหนุมไบเขียวปฏิบัติไปถึงนั้นจะทราบทันทีเลยอะไม่มีคําว่าต้องตีกุบาจารย์รุปนั้นรูปนี้หรอกที่ทรงทาตรงที่ไหนนั้นเพราะจิตใจมันจะซึมซับเข้าไปหมดซึมซับเข้าไปหมดไม่เคารพใครนอกจากขราพุทธเจ้าเท่านั้นพอเข้าใจไหมพอยอดตรงใจพุนธุมไบเขียวไม่เคารพใคร ตายแทนผู้เป็นพ่อได้สลัดเป็นสลัตายแทนได้ไอ้สละดเป็นสลัตายถ้าพ่อตายเราขอตายก่อนเหมือนพระอานนท์พอเข้าใจไหมนี่ความเคารพชุดตูงระดับนั้นเพราะรอดจากป่าจากเขาจากปากช้างปากเสือเสือจากพวกร้เบิดเขตชายเด่นพม่าเพราะผู้เป็นพ่อคือพ่อวิหัยขอให้ช่องพอยอดใจพ่อหนุ่มใบเขียวรับทราบด้วยได้ดีพ่อพ่อ เมื่อได้ดีพ่อพ่อหลวงปู่ก็จะถามพยยอดตรงใจพุทนุมใยเขียวว่าเราจะมีความรู้สึกยังไงเมื่อเราได้ดีเพราะพ่อกับแม่คือพระเจ้าถ้าพยยอดตรงใจประมาทกูทําเองกูกูได้ดีเองกูไม่ได้เกี่ยวกับใครเขาแสดงว่าพยยอดตรงใจไม่ใช่มนุษย์พราจะถามคืนเลยนะ ถ้าจิตใจของพยยอดธงใจไม่เคารพผู้เป็นพอ่อผู้เป็นแม่แสดงว่าจิตใจของพยยอดทงใจไม่ใช่มนุษย์เขากล่าวคำว่าล้งปู่เพราะอำนาจผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพทธเจ้าถ้าลุงปู่ไม่เคารพพระเจ้าก็แสดงว่าลุงปู่ไม่ใช่มนุษย์าายนนสยิขอให้พยยอดทงใจผู้หนุ่มไปเกี่ยวรัทราบด้วย ลองปู่ก็เป็นเหมือนพวกกระดจีพวกเต่ีนอกนี่นอกลอยหรือพวกสัตว์เดรนฉานที่เอาผ้าเหลืองห่มไว้สิ